สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yok KenOppa ค่ะ วันนี้เราจะไป สองประเทศด้วยกันนะคะ ก็คือเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ เราจะบินกับสายการบินข้างหลังนี้เลยนะคะ สวยๆ นี่ Air Emirates ค่ะ ไปเจอกันค่ะ โดยที่เรานะคะจะไป transit ที่ดูไบก่อนนะคะ และจากดูไบเราก็ไปบรัสเซลส์เบลเยียมค่ะ นะคะ ใครเป็นสมาชิกของ King Power นะคะ เขาจะมี King Power Space เป็นเล้าค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ สแกนอาหารได้เลย แล้วก็ใส่ตัวเลขไปมันเซ็ตให้เรียบร้อยโอ้ยมีป๊อปคอร์นด้วยค่ะ มามาชิมเลยจ้ะ นั่งพักกันหน่อยแล้ว <laughs> นี่นะคะ เซตหน้าตาอาหารก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
อันนี้เซต
อะไร
ดีด็อกดีด็อก
ดีด็อก ดีด็อก
ก็มีข้าวต้มไก่ มีซีซ่าสลัด มีแซนด์วิช มีขนมจีบแล้วก็คุกกี้ค่ะ แล้วก็อันนี้มีป๊อปคอร์นให้ตัก
เลิศ เลิศมาก
ขึ้นเครื่องแล้วนอนเลยจ้ะ
<laughs> อิ่มท้องแล้วนอนได้ นี่เขามีพวกโค้กด้วยนะคะ เอ้ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องของ Emirates Air นะคะ อันนี้เป็นเครื่องอะไรนะ เดี๋ยวดูดิ เราอยู่ในเครื่อง Airbus สามแปดศูนย์ นะคะ
ค่ะ
แถวก็คือเป็น สามสี่สาม นั่นเอง ประมาณนี้ <laughs> เอาเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ เย้
ดูก่อนนะคะหกชั่วโมงครึ่ง
อ่า โอเค เราจะบินจากกรุงเทพไป drop ที่ดูไบนะคะ ใช้เวลาประมาณ หกชั่วโมงครึ่งด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ ด้วยเที่ยวบิน อี เค สามเจ็ดเจ็ดเป็น Airbus สามแปดศูนย์
อืม flight ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะบินตอนตีสองครึ่งนะคะทุกคน
ใช่ ตอนนี้ก็ก็ก็เกือบจะอีกห้านาทีจะตีสองละนะคะ
ใกล้แล้ว เออ แล้วเราจะบินไปถึงดูไบเนี่ยตอนหกโมงเช้า แล้วก็จะต่อเครื่องจากดูไบไปบรัสเซลส์เบลเยียมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่บรัสเซลส์ก็คือเมืองหลวงของประเทศเบลเยียมค่ะ
ตอน เอ่อ ตอนแปดโมงยี่สิบเนาะ แล้วจะถึงบรัสเซลส์ก็คือประมาณ
ลองได้แล้วอ่ะ
บ่ายโมง
ใช่
ยี่สิบนาทีค่ะ นี่นะคะ อาหารเช้าของเราเป็น Scrambled Egg ค่ะ เขามีให้เลือกสองอย่างนะคะ French Toast หรือ Scrambled Egg ค่ะ และแล้วเราก็มาถึงสนามบินดูไบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเครื่องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงค่ะ นี่จ้า เราจะไปบรัสเซลส์นะคะ จากสนามบินดูไบค่ะ ไปขึ้นเครื่องกันค่ะ <laughs> สุยุ ตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องที่สนามบินดูไบนะคะ เราจะไปบรัสเซลส์ ถึงกี่ชั่วโมงนะพี่สุ แปดชั่วโมงด้วยกันนะคะ บินกับสายการบินเอมิเรตส์ค่ะ ดูไบไปเบลเยียม นี่นะคะ เรามุ่งหน้าจากดูไบจะไปบรัสเซลส์ค่ะ และเวลาอีกประมาณ ห้า ชั่วโมง จากดูไบนะคะ บรัสเซลส์อยู่นี่เลย มื้อเช้าก่อนถึงบรัสเซลส์เบลเยียมนะคะ เป็นมักกะโรนีซอส เห็ดนะคะ แล้วก็เป็นไก่ค่ะ บรัสเซลส์เบลเยียม ถึงแล้วนะคะทุกคน บรัสเซลส์เบลเยียมค่ะ สนามบินบรัสเซลส์ Welcome to Brussels ทุกคนเราเริ่มวันด้วยฝนนะจ๊ะ <laughs> อีกแล้วเหรอเราอะ เอาตั้งแต่เริ่มเลยนะเราอะ ตกหนักเลย ดูเซเลบคุณไข่อะคุณไข่ เราต้องท้าฝนนะคะ เราต้องท้าฝนค่ะ เรากำลังออกจาก airport แล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราดูเวลา และหลังจากนั้นนะคะเราจะนัดเจอกันที่รถ
อะตอมเมียมค่ะ โอ้ใหญ่โตมาก
ครึ่งนะคะสิบโมงครึ่งรถจะจอดรออยู่ที่เดิมเลยนะคะ
ถึงแล้วค่ะ อะตอมเมียม ใหญ่มาก เอ๊ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อะตอมเมียมนะคะ สถานที่จัดงาน เอ็กซ์โป ค่ะ จริงๆคือใหญ่มากนะคะ นี่ที่นี่เลย บรัสเซลส์ เบลเยียมค่ะ นี่ตอนนี้ก็ก็อยู่ตรง จัตุรัสกองปลาสนะคะ เราอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เด็กยืนฉี่แมนาคินพีนะคะ แล้วก็จะไปซื้อช็อกโกแลตของเบลเยียมด้วยค่ะ นี่ ไปกัน ที่นี่จัตุรัสกองปลาสนะคะ
คุณต้องเดินตามอัธยาศัยแล้วนะ อันเนี้ยเมื่อก่อนเป็นวังนะปัจจุบันนี้ก็เลยเป็นร้านอาหาร
จัตุรัสกองปลาสนะคะ
เป็นพวกรีสอร์ทแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับคอนเสิร์ตที่ดูโชว์ดูอะไรต่างๆ ส่วนตรงนู้นจะเป็นพวกบ้านเรือนของพ่อค้าคหบดีสมัยก่อนนะคะก็ที่ร่ำรวยมากเพราะอยู่ใจกลางเมือง ตรงนี้คือศาลาว่าการเมือง
นี่มารูปที่นักบุญนะคะ ขอพรได้ค่ะหนึ่งข้อค่ะ วาฟเฟิลร้านนี้นะคะอ๋อ
เฮ้ยมันควรนะ
โอ้วาฟเฟิลร้านนี้น่ากินมาก
ร้านนี้คนเยอะมาก
คนเยอะจริง เบลเยียมนะคะวาฟเฟิลเบลเยียมค่ะ นี่นะคะรูปปั้นเด็กยืนฉี่นะคะ มีเรื่องเล่าก็คือตอนที่เมืองนี้โดนไฟไหม้นะคะ เด็กก็มาฉี่เพื่อดับไฟนั่นเอง นี่เลยรูปปั้นเมนาคินค่ะนะคะ มีร้านช็อกโกแลตแมนาคินพีค่ะ คนเยอะมาก หกแถมหกเลยนะจ๊ะ เซตนี้ เอาล่ะวุ่นวายใช้ได้ ร้านวาฟเฟิล ขวัญตาเอากี่อันเนี่ย
ต้องต้องอื่นคือหมดแล้วใช่ไหม
ว้าว
แม่แม่กดหก
กินยากมาก
กินยากมาก เพราะไม้เป็นแบบนี้
เออ เดินเล่น เออวิ่งกลับไป วิ่งกลับไป วิ่งกลับไป
นี่ตอนนี้ตรงจัตุรัสนะคะ ก็เริ่มแบบ ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ก็จะมีการแบบจัดแสงไฟนิดหน่อยนะจ๊ะ นี่เลยประมาณนี้ค่ะ อืม ขวัญตา request อะไรอ่ะ
โคคาโคลา
แรกนะคะ หอยแมลงภู่ของขึ้นชื่อของเบลเยียม <laughs> เป็นไงคะกลิ่นดี
ได้ เดี๋ยวพี่ปิ๊กจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้
มันต้องเหมาะกับเราแน่นอนน้ำจิ้มซีฟู้ด หอยที่นี่โอเคเลย อร่อยดี
ดีนะที่ไม่ได้พูดอะไรอย่างอื่นไปเมื่อกี้
<laughs>
How much for the Coke? They would like to have.
นี่ ถึงจะตัวเล็กแต่ก็อร่อยไม่คาวเลย
โอเคหกอ่าสามยูโรเอาไหม
ดีงามกินกับน้ำจิ้ม
ยูโร เอาหนึ่งกระป๋องค่ะ
โค้กขวดละร้อย
สุดยอด
ที่นี่เป็นอย่างนี้นะ
ตบท้ายจ้า วันแรกนะคะ เราพักที่โรงแรม เอ็น เอช Hotel Brussels ค่ะ ประมาณนี้ นะคะ ห้องอาหารของเขา นี่นะคะ โซนอาหารค่ะ นี่ ขนมปัง
Morning นฤม
Good morning วันนี้รอดตาย
ล นฤมลปกติแล้วใช่ไหมวันนี้สุขภาพร่างกาย
วันนี้ปกติ
โอเค happy วันนี้เดินประมาณห้าหกกิโล
แข็งแรง ต้องได้ ได้อยู่รองเท้าเราได้วันนี้
โอเค อุ๊ย อะไรติดตา
โอ้โห
<laughs>
อยากติดมากเลย
ไม่มีใครทักทักไอ้
แรมนะคะ ผ่านหน้าโรงแรมเลยค่ะ นี่โรงแรมที่เราพักนะคะ เอ็น เอช Hotel อยู่ตรงนี้เลย นี่กลางเมืองเลยค่ะ บรัสเซล
พอดี หันไปหันมองรถ <laughs> หันกลับมา
มีเขื่อนอยู่ในเมืองก็ใส่คำว่า Rotter กับ Dam เข้าไปกลายเป็นรอตเทอร์ดัมเห็นปะเนี่ยคือเนเธอร์แลนด์จะเป็นแบบนี้ แต่คำว่านอตเทอร์ดัมที่หนูถามเมื่อสักครู่เนี้ยนอตเทอร์ดัมมันเป็นชื่อโบสถ์นะคะ โบสถ์ในฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเป็นโบสถ์ใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกว่านอตเทอร์ดัม เพราะฉะนั้นนอตเทอร์ดัมไม่ได้มีแค่เฉพาะในปารีสอย่างเดียว หนูไปที่ลียง หนูก็มีนอตเทอร์ดัมแห่งลียง หนูไปปารีสหนูก็จะมีนอตเทอร์ดัมแห่งปารีส
อ๋อ
หนูไปที่เมืองลูอองก็จะมีนอตเทอร์ดัมแห่งลูออง เพราะฉะนั้นคำว่านอตเทอร์ดัมจริงๆ แล้วความหมายของมันคือโบสถ์ใหญ่ของเมือง โบสถ์ใหญ่ที่สุดของเมืองอ่ะ
อ๋อ
เมืองไหนโบสถ์ใหญ่สุดเขาเรียกว่านอตเทอร์ดัม ใครเคยไปอิตาลีบ้างยกมือ
อ๋อ
ใครเคยไปอิตาลี หนูเห็นไหมว่าเวลาหนูไปอิตาลีหนูจะได้ยินแต่คำว่าดูโอโม
ดูโอโม่ใช่
อ่าเพราะโบสถ์ใหญ่ของอิตาลีมันคือดูโอโม
อ๋อ
โบสถ์ใหญ่ของฝรั่งเศสเขาเรียกนอตเทอร์ดัม แต่โบสถ์ใหญ่ของอังกฤษเขาเรียกแคทธีดรัลเห็นยังมันเป็นชื่อคนละภาษาแต่
เรามาถึงเมืองบรูชแล้วนะคะ เราจะไปล่องเรือกันค่ะ นี่ค่ะ ว้าว ฝนตกนะคะที่เมือง เอ่อ เมืองบรูชนะคะ ที่เราจะไปล่องเรือกันฝนตกแบบ ปรอยๆหน่อยๆนึงนะคะ นี่ นี่ ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
ตกเล็กน้อย อากาศก็เย็นกำลังดีเลยนะคะ
อ่า เอ๊ะบ้านเมืองเขาสวยงามมากเลยนะ นี่ค่ะ เฮ้ย เมืองเขาสิคะน่ารักมาก ว้า เรากำลังจะไปแล้วนะคะ
มองกล้องด้วย
นี่บ๊ายบาย นี่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ทาง ห้า กิโลเมตร
เฮ้น้องเป็ด น้องเป็ด
ตรงข้างหน้านี้เป็นหนึ่งในสะพานสุดท้ายที่มีอยู่ข้างหน้าเรา กรุณาระวังด้วย
Okay, careful with the umbrellas. Velo Bridge.
อ๋อ เดี๋ยวเราจะผ่านสะพานนะคะ
And your umbrella. Careful.
Be careful ร่มด้วยนะคะ โอเค ต้องก้มด้วยนะ ต้องก้มด้วยนะ เออ ว้าว
ทางด้านซ้ายมือเป็นโรงต้มเบียร์ชื่อว่า The Haverman เริ่มกิจการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และปัจจุบันนี้ก็มีการต้มเบียร์ประจำท้องถิ่นอยู่
โอ้ ภาคไทยเสียงไทยทำไง นี่โอ้ย มีห่านด้วย
ทางด้านซ้ายมือนี้เป็น บิเกนฮอฟ เป็นบ้านสำหรับผู้หญิงที่ถวายตัวเพื่อพระเจ้าและเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น โดยสร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่ สิบสาม ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ไม่มี บิชนัน ผู้หญิงที่ถวายตัวเพื่อพระเจ้าและเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอยู่อีกแล้ว มีแต่แม่ชี พุทธธรรม
เนาะ
ซึ่งได้บันทึกไว้ว่าได้สร้างในช่วงศตวรรษที่สิบ
นั่งเรืออยู่ค่ะ
วิวด้านหน้าที่สวยงามของเราก็เป็นหอระฆัง ซึ่งหอนี้มีความสูงถึง แปดสิบสาม เมตร ตั้งอยู่ที่ตลาดใจกลางเมือง มีบันไดทั้งหมด สามร้อยหกสิบหก ขั้น และมีระฆังทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ระฆัง ซึ่งมีน้ำหนัก ยี่สิบเจ็ด ตัน
โอ้ย
ทางด้านซ้ายมือก็เป็นศาล โดยสร้างในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ปัจจุบันนี้ใช้เป็นสำนักงานของอำเภอเมืองบรูก และ สิบแปด กิโลเมตร ไหลไปที่ทะเล
อุ๊ยสวยมาก ว้าว
โดยสร้างในช่วงศตวรรษที่
โอ้ดูหัว
สิบห้า
หัวเหอ
ซึ่งเป็นสถานที่ประชุมของคนมั่งมี
คือไม่ได้เลยอะหัว พายุค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ได้นำมาใช้เป็นที่เก็บเอกสาร ศาลของอำเภอเมือง ตรงหน้าของตัวตึกก็เป็นหุ่นรูปปั้นของ
ค่ะ วันนี้เราจะกิน fish and chips มีอันแรก starter นะคะ สลัดค่ะ เมืองบรูชโอ้ยผักหล่น นี่ fish and chips ค่ะ เมืองบรูชเบลเยียม นี่ของหวานเป็นไอศครีม มูสช็อกโกแลตค่ะ อุ้ยร้านรวงน่ารักมาก เออ อ่ะ ไป น้องจะเข้าร้านไหน เมืองบรูชเป็นเมืองที่สวยงามมากเลย นี
บอกไว้ก่อนนะเหลือแค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ
่โบสถ์อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เธอไม่
จุดนี้เป็นจุดที่รถบัสนะคะ เป็น bus station ค่ะ
ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
วาฟเฟิลเบลเยียม อร่อยไหมคะ สุยุ พอได้นะ ร้านนี้นะ เมืองแอนต์เวิร์ป
โอเค หนึ่งสอง อีกทีหนึ่ง
อืม อืม Sightseeing view กันนะคะ นี่ค่ะ พร้อมกับฝนตกโปรยปราย ตรงนี้เป็นจัตุรัสของเมืองแอนต์เวิร์ปนะคะ อืม สถาปัตยกรรมของเขา เดี๋ยวขอซูมนิดนึง โอ้ ประมาณนี้ค่ะ อ้าว <laughs> ลบเริ่มไม่ไหวแล้ว อุ้ยน่ารักอ่ะ น้องห่มผ้ากับน้องหมา
เขา create เนาะฮะมีน้องหมาเหรอคะ
จริง นั่นไงน้องหมาใช่ปะ เออ นี่แหละ
อนันดาดอนรอ
เฮ้ย แล้วข้างหลังก็จะเป็น นี่เหมือนวิหารนะคะ แล้วก็เป็นหอนาฬิกาด้านบน โอ้ สวยมาก มาทานอาหารจีนร้านนี้นะคะ ที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ เอ อาหารจีนร้านนี้นะคะ New Ocean Paradise อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลย เหมือนอยู่เมืองไทย เหมือนกินที่ไทย เรามาที่เนเธอร์แลนด์กันแล้ว
เลิศมากเพราะว่าสะพานทุกสะพานเนี่ยสามารถเปิดแล้วก็ยกขึ้นได้นะคะ เพื่อให้เรือเนี่ยได้แล่นเข้ามานะคะ จากแม่น้ำเข้าสู่คลองจากคลองออกทะเลนะคะรอตเทอร์ดัมเป็นเมืองติดทะเลนะคะทุกคนอยู่ติดกับทะเลเหนือนะ ทะเลเหนือก็คือทะเลเนี่ยถ้าเราลงทะเลไปแล้วก็ว่ายน้ำขึ้นไปเรื่อยๆเราจะไปเจอประเทศยุโรปแถบสแกนดิเนเวียนะคะ เข้าไปข้างในดีกว่ามันจะเห็นเป็นเวิ้งไง
นะคะ เราก็อยู่ที่บ้านทรงลูกบาศก์นะคะ ว้าว เขาอยู่กันจริงๆเลยนะคะ นี่เลย โอ้โห แบบนี้เลยค่ะ
อย่างนี้เหรอ
เอ๊ <laughs> คือมันเป็นแบบสถาปัตยกรรมประมาณนี้เนาะของเนเธอร์แลนด์นะคะ เอ๊ อัมสเตอร์ดัมนะคะ ประมาณนี้จ้ะ เขาอาศัยอยู่กันจริงๆนะคะที่นี่ บ้านทรงลูกบาศก์นะคะ เอ๊ บ้านลูกบาศก์ค่ะ ประมาณนี้เลย ว้า โอเค